สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูมัด สุธิดา พันธ์ปิติในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แสงและสิ่งมีชีวิต เรื่องที่ 2 มองเห็นวัตถุอย่างไรนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไป เรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูมี กิจกรรมให้นักเรียนทำอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนลองหลับตาดูนะคะ นักเรียนทุกคนลองหลับตาดูนะคะ เมื่อนักเรียนหลับตาแล้วนักเรียนสามารถมองเห็นอะไรไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ เมื่อหลับตาแล้วสมมติว่าถ้าคุณครูให้นักเรียนหา ปากกาหรือว่าดินสอ หรือว่าให้นักเรียนเขียนหนังสือนักเรียนสามารถเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าในขณะที่เราหลับตานั้น เปลือกตาเราได้ปิดลูกตาเราทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร ถ้ายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือข้อที่ 1 สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ข้อที่ 2 สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และข้อที่ 3 นะคะ รวบรวมข้อมูลและนำเสนอแนวการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับตา เนื่องจากมองวัตถุในบริเวณที่ มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนะคะ เราจะเรียนรู้ อะไรกันนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เรียนรู้จุดประสงค์แล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ บันทึก จุดประสงค์นะคะ ลงไปในแบบบันทึกกิจกรรม โดยนำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ บันทึกลงไปใน กิจกรรมนะคะ หน้าที่ 10 นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ให้ บันทึกลงไปในหน้าที่ 12 นะคะ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็ได้มีตัวอย่างวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการมองวัตถุอย่างไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้นะคะว่า ในการมองวัตถุต่างๆนั้น เรา ต้องทำอย่างไร และวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และจากไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ เราจะสามารถมองเห็นได้อย่างไร เพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้รู้ว่าวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวิดีโอกันเลยนะคะ
ตอน มองเห็นวัตถุได้อย่างไร อุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม นำดินน้ำมันอุดลงในฝาขวดน้ำ แล้วนำแท่งเทียนไขปักไว้ นำเทียนไขและลูกบอลใส่ลงในกล่องกระดาษ ยึดด้วยเทปใส แล้วปิดฝากล่อง ใช้ปลายดินสอเจาะรูด้านข้างกล่องหนึ่งรู แล้วขยายรูให้ใหญ่จนสอดดินสอเข้าไปได้ มองเข้าไปในกล่องผ่านรูที่เจาะด้านข้างกล่อง สังเกตว่ามองเห็นวัตถุภายในกล่องหรือไม่ เปิดฝากล่อง แล้วจุดเทียนไขภายในกล่อง จากนั้นปิดฝากล่อง มองเข้าไปในกล่องผ่านรูที่เจาะด้านข้างกล่องอีกครั้ง สังเกตว่ามองเห็นวัตถุภายในกล่องหรือไม่
ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาสอบถามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนได้เห็นอะไรบ้างนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถ นะคะจดบันทึกลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมตอนที่ 1 หน้าที่ 10 แล้วก็ 11 นะคะ ซึ่งในแบบบันทึกกิจกรรมของนักเรียนนะคะ เขาจะให้นักเรียนติ๊กถูกลงไปในหน้าข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกนะคะ นักเรียนสามารถติ๊กลงไปในแบบบันทึกของนักเรียนได้เลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ที่คุณครู จะถามนะคะ เมื่อมองผ่านรูเข้าไปในกล่องก่อนจุดเทียนไขการมองเห็นเทียนไขและลูกบอลเป็นอย่างไร ตอนที่ยังไม่ได้ จุดไฟนะคะ นักเรียนมองเห็น เป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มองไม่เห็นทั้งเทียนไขแล้วก็ลูกบอลใช่ไหมคะ จะมองเห็นเป็นภาพ มืดเลยใช่ไหมคะ เป็นภาพสีดำเลยใช่ไหมคะ เราไปดูกันที่ข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เมื่อมองผ่านรูเข้าไปในกล่องขณะที่จุดเทียนไขแล้ว การมองเห็นเทียนไขและลูกบอลเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะนักเรียน เมื่อจุดเทียนไขแล้ว เรานะคะก็มองเห็นทั้งเทียนไขแล้วก็ลูกบอลใช่ไหมคะ งั้นเรามากันที่ข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ข้อที่ 3 แหล่งกำเนิดแสงกิจกรรมนี้คืออะไร แหล่งกำเนิดแสงของกิจกรรมนี้คืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แหล่งกำเนิดแสงของกิจกรรมนี้ก็คือ เปลวไฟจากเทียนไขนะคะ ที่ทำให้เราสามารถมองเห็น สิ่งต่างๆที่อยู่ในกล่องได้นะคะ มากันที่ข้อที่ 4 นะคะ การมองเห็นเปลวไฟจากเทียนไขนะคะ มีขั้นตอนอย่างไร การมองเห็นเปลวไฟจากเทียนไขนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ แสงจากเปลวไฟจากเทียนไขนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงเคลื่อนที่เข้าสู่ลูกตาโดยตรงนะคะ มาที่ข้อที่ 5 กันนะคะ วัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงในคลิปวิดีโอนี้คืออะไรคะ นักเรียนพอที่จะรู้กันไหมคะ วัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือเทียนไขที่ยังไม่ได้ จุดนะคะ แล้วก็ลูกบอลนะคะ มากันที่ข้อที่ 6 นะคะ เมื่อจุดเทียนไขแล้วนักเรียนเห็นเทียนไขและลูกบอลเป็นอย่างไรคะ จากคลิปวิดีโอนักเรียนเห็นเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แสงจากเปลวเทียนไขนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ตกกระทบเทียนไขและลูกบอลนะคะ เป็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ สะท้อนเข้าสู่ตานะคะ มากันที่ข้อที่ 7 นะคะ เพราะเหตุใดการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจึงแตกต่างกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าวัตถุนะคะที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจะมีแสงในตัวเองทำให้แสงเข้าสู่ตาโดยตรง แต่วัตถุ ที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจะไม่มีแสงในตัวเองทำให้ต้องอาศัยแสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง มาตกกระทบเข้าสู่ตานะคะทำให้เรานะคะ มองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่า การมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ต้องใช้ตาแล้วก็แสงนะคะ จากแหล่งกำเนิดแสง โดยแสงนะคะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางเป็นแนวตรง การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจะต้องอาศัยแสงจากวัตถุนั้นเข้าสู่ตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุนั้น แล้วสะท้อนเข้าสู่ตานะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีอีกกิจกรรมหนึ่งให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านเรื่องอันตรายจากการมองเห็นวัตถุในบริเวณที่มีแสง ไม่เหมาะสมนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 10 นะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่อง อันตรายจากการมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม ปัจจุบันมีการสื่อสารและหาข้อมูลสามารถทำได้โดยผ่านอุปกรณ์สื่อต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ตนะคะ ตามรูปนี้นะคะ นักเรียนสามารถดูได้เลยนะคะ เรามาอ่านกันต่อเลยนะคะ ในแต่ละวันเมื่อจ้องจอโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นเวลานานๆ ตาอาจพร่ามัวรู้ หรือไม่ว่าการมองสิ่งต่างๆที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมเช่น การจ้องจอโทรศัพท์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสง การทำกิจกรรมต่างๆในที่มืดหรือในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ หรือแม้แต่การจ้องสิ่งที่เป็นแสงจ้ามากเกินไป เช่น ดวงอาทิตย์ อาจทำให้เกิดอันตรายกับตาได้ ดังนั้น เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับตา เราจึงไม่ควรจ้องจอโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ไม่มองจอโทรทัศน์ในห้องที่ปิดไฟมืด ไม่ใช้ตาในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ และไม่จ้อง มองวัตถุที่มีแสงจ้าเกินไป นอกจากนี้เราจะต้องจัดการแสงสว่างให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงาน บางอาชีพที่ต้องทำงานกับแสงจ้าเช่น ช่างเชื่อมเหล็กต้องใส่หน้ากากซึ่งนอกจากจะป้องกันเศษวัตถุเข้าตาแล้วยังเป็นการป้องกันแสงจ้าจากประกายไฟในขณะที่ทำงานอีกด้วยนะคะ จากเรื่องที่เราได้อ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปไปพร้อมๆกันนะคะ ในการสรุปนี้นะคะ นักเรียนสามารถนะคะ นำคำตอบนะคะไปใส่ลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมตอนที่ 2 หน้าที่ 12 ของนักเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถเลือกเอาคำตอบจากในนี้นะคะ ไปใส่ในแบบบันทึกกิจกรรมตอนที่ 2 หน้าที่ 12 ได้นะคะ ผลสรุปก็จะมีดังนี้นะคะ บริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม เป็นบริเวณที่มีแสงสว่างน้อย หรือมีแสงสว่างจ้ามากเกินไป การจ้องมองจอโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นเวลานานๆ อาจทำให้เกิดอาการตาพร่า ไม่ควรจ้องมองจอโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ไม่มองจอโทรทัศน์ในห้องที่ปิดไฟมืด และต้องจัดการแสงสว่างให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงาน ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่า ในการทำกิจกรรมต่างๆของเรานะคะ เราควร ใช้แสงไฟนะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ต่างๆนะคะ เช่นเราอ่านหนังสือนะคะ เราก็ต้องเปิดไฟนะคะ ให้มีความพอเหมาะนะคะ ไม่เปิดไฟ ที่มีแสงน้อยเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราปวดตาแล้วก็สายตาเสียได้นะคะ ค่ะเราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของชั่วโมงนี้กันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนั้น เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ การมองเห็นวัตถุต่างๆนะคะ ต้องมีแสงเข้าสู่ตา โดยการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง จะมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ตาโดยตรง แต่การมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ต้องอาศัยแสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงมากระทบ วัตถุ แล้วสะท้อนเข้าสู่ตา การมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างมากหรือน้อยเกิน จะเป็นอันตรายต่อตา การป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับตา ทำได้โดยทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ในบริเวณที่มีแสงสว่างที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนก็เช่นกันนะคะ เวลานักเรียนอ่านหนังสือหรือว่านักเรียน ดูโทรศัพท์นะคะ นักเรียนก็ควร ดูในบริเวณที่มีแสง ที่มีความเหมาะสมนะคะ ไม่มืดเกินไปและไม่สว่าง จนเกินไปนะคะ ในการอ่านหนังสือก็เช่นกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกัน ในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ